ช่องสแครีผี ก่อนจะไปรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เรื่องรักจนตาย ก่อนที่เราจะนำเรื่องราวสยองขวัญนี้มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังเราได้ขออนุญาตเจ้าของเรื่องแล้ว และเจ้าของเรื่องก็อนุญาตให้เรานำเรื่องนี้มาเล่าได้เพื่อเป็นอุทาหรณ์หรือข้อคิดสำหรับใครบางคนที่กำลังหลงผิดอยู่เพราะเรื่องนี้เป็นประสบการณ์หลอนที่มาจากการกระทำที่ผิดพลาดของเจ้าของเรื่องเอง เรื่องนี้เป็นเรื่องของเพื่อนในกลุ่มของเราเองค่ะกลุ่มเราสนิทกันตั้งแต่สมัยเรียนมหาลัยกลุ่มเรามีกัน4คนเราเป็นผู้หญิงเพียงคนเดียว ในกลุ่มเพราะคณะที่เราเรียนไม่ค่อยมีผู้หญิง เรื่องของเพื่อนเราคนนี้เกิดหลังจากที่เราทำงานกันแล้ว โดยเพื่อนของเราทำงานเป็นวิศวกรของบริษัทหนึ่งเพื่อนเราคนนี้เป็นคนที่หน้าตาดีเข้าขั้นหล่อเลยก็ว่าได้ จึงไม่แปลกที่จะมีผู้หญิงเข้ามาติดพันกันมากทำให้เพื่อนเรามีเรื่องชู้สาวเป็นประจำแต่เพื่อนเราก็มีแฟนเป็นตัวเป็นตนแฟนของเพื่อนเราเธอเป็นผู้หญิงน่ารักยิ้มเก่งพูดเก่งอัธยาศัยดีมาก อาจจะเพราะเธอเป็นคุณหมอด้านจิตแพทย์เลยทำให้เธอรู้จักพูดเพื่อนเราค่อนข้างรักแฟนคนนี้มากเห็นตั้งมั่นมากว่าจะเลิกเจ้าชู้และวางแผนที่จะแต่งงานเลยทีเดียว แต่แฟนของเพื่อนเราดันสอบชิงทุนไปเรียนต่อที่อเมริกาได้แฟนของเพื่อน จึงขอไปเรียนต่อก่อน2 ปีแล้วค่อยกลับมาแต่ง ช่วงแรกที่แฟนเพื่อนเราไปเรียนใหม่ๆ เพื่อนเราก็ยังทำตัวปกติดีมีลาพักร้อนบินตามไปหากันเป็นระยะ แต่แล้วมันก็มีเรื่องให้เพื่อนเราตะบัดแตกอย่างว่าผู้ชายเจ้าชู้มันก็ยังเจ้าชู้อยู่วันยังค่ำเรื่องมันเกิดตอนที่บริษัทของเพื่อนเรารับพนักงานใหม่ เพื่อมาเป็นผู้ช่วยเพื่อนเราทำหน้าที่เกี่ยวกับงานเอกสารพนักงานใหม่คนนี้เป็นผู้หญิงหน้าตาน่ารักอัธยาศัยดีชอบพูดชอบหยอกล้อ คนละแนวกับแฟนเพื่อนเราแฟนเพื่อนเราจะคุยแบบผู้ใหญ่ แต่น้องคนนี้จะออกแนวใสๆขี้อ้อนขนาดเราเป็นผู้หญิงเรายังชอบในความน่ารักสดใส และเอ็นดูในการพูดจาฉอล้อของน้องเขาเลยน้องเขาชื่อพลอย ช่วงแรกเราไม่รู้เรื่องความสัมพันธ์ของน้องพลอยกับเพื่อนของเรา เพราะเราทำงานคนละที่จะเจอก็ตอนที่พวกเรานัดปาร์ตี้กับเพื่อนเราแล้วน้องเขามาด้วยแรก ๆ บอกไป offsite ด้วยกันเลยชวนมาด้วย หลังๆพวกเราเริ่มผิดสังเกตเลยแซวกันจนเพื่อนเรายอมรับว่าคบกันอยู่แต่น้องเขาไม่รู้เรื่องแฟน ของเพื่อนเราเราก็เคยเตือนเพื่อนว่ามีแฟนแล้ว ไม่ควรไปหลอกน้องเขานะแต่เพื่อนเราก็บอกว่าเรื่องมันเกิด เพราะความบังเอิญแล้ว ก็ปล่อยเลยตามเลยไปแต่ก็กำลังหาทางออกอยู่ มันคำแก้ตัวของผู้ชายเจ้าชู้แหละ แต่เราก็ไม่อยากยุ่งเรื่องส่วนตัวของเพื่อนมากนักจึงทำได้แค่เตือน เรื่องมันเริ่มแย่ตอนที่แฟนของเพื่อนเราเรียนจบและกำลังจะกลับจากอเมริกาก็มีการคุยกันผ่านไลน์แล้วน้องพลอยมาเห็นเรื่องจึงแตกเพื่อนเราเลยบอกน้องพลอยว่ามีแฟนแล้ว และแฟนกำลังจะกลับจากอเมริกาตอนนั้นน้องพลอยร้องไห้ฟูมฟายหนักมาก และขอให้เลิกกับแฟนแต่เพื่อนเราก็นิ่งไม่ตอบตอนนั้น เราฟังแล้วสงสารน้องพลอยมาก เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเพื่อนเราจะเลือกใคร จนมาคืนหนึ่งเราได้รับโทรศัพท์เพื่อนเรากลางดึก ประมาณตี 1เสียงเพื่อนเราร้องไห้สะอึกสะอื้นบอกว่าน้องพลอยกินยาเพื่อฆ่าตัวตายที่คอนโดเพื่อนเราตอนนี้พาตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว พวกเราจึงตามไปที่โรงพยาบาลแต่เมื่อไปถึงน้องพลอยก็เสียแล้ว เพื่อนเราเล่าว่าน้องพลอยมาหาที่คอนโด และก็ร้องไห้ขอร้องให้เพื่อนเราอย่าทิ้งน้องพลอยเพื่อนเราก็พูดประมาณว่าไม่ทิ้งแต่เขาก็ต้องเลือกแฟนที่มาก่อนเพราะแฟนเขาไม่ได้ผิดอะไร และมีแผนที่จะแต่งงานกันอยู่แล้วน้องพลอยได้แต่นั่งร้องไห้และขอไปเข้าห้องน้ำผ่านไปสักพักเพื่อนเราเห็นน้องพลอยยังไม่ออกมาเลยไปเรียกอยู่หลายครั้งก็ไม่ตอบจึงพังประตูห้องน้ำเข้าไป ก็เห็นน้องพลอยน้ำลายฟูมปากในมือถือขวดน้ำยาล้างห้องน้ำอยู่พอมาถึงโรงพยาบาลคุณหมอก็บอกว่าไม่ทันแล้วน้องเสียชีวิตก่อนที่จะมาถึงโรงพยาบาลซะอีก เรื่องนี้ทำให้เราสะเทือนใจมาก เพราะเราเองก็มีส่วนผิดที่ช่วยเพื่อนปกปิดว่าเพื่อนเรามีแฟนแล้ว เรารู้สึกผิดอย่างบอกไม่ถูกเสียใจกับการจากไปของน้องพลอยมาก หลังจากที่น้องพลอยจากไปเพื่อนเราก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนจากที่เป็นคนร่าเริง ก็เก็บตัวพูดน้อยลงไม่ค่อยไปไหนอยู่แต่ที่คอนโด จนแฟนเพื่อนเรากลับมาจากอเมริกาเพื่อนเราก็พยายามทำตัวปกติแต่มันก็มีเรื่องให้แฟนเขาไปสังเกตได้หลายครั้งเข้าจนในที่สุดแฟนเพื่อนก็ขอเลิกกับเพื่อนเรา แล้วเพื่อนเราก็หายไปพวกเราติดต่อไม่ได้และไม่ไปทำงาน จนที่บริษัทสั่งพักงาน เพราะติดต่อไม่ได้พวกเราเป็นห่วงมาก ไปหาที่คอนโดก็ไม่เจอจึงตามไปที่บ้านต่างจังหวัดก็เจอกับพ่อและแม่ของเพื่อนเรา และเจอเพื่อนเราในสภาพที่ทรุดโทรมมากจนจำแทบไม่ได้ พ่อและแม่เล่าว่าไปหาเพื่อนเราที่คอนโด เพราะติดต่อไม่ได้ก็เจอเพื่อนเรานั่งเหมือนคนเสียสติเรียกหาแต่น้องพลอยพ่อกับแม่ก็ไม่รู้ว่าใครพาไปหาหมอก็ไม่มีอะไรผิดปกติ จึงพากลับมาพักที่บ้านต่างจังหวัดแล้ว พวกเราก็ตามมานี้แหละแต่อาการเพื่อนเรายังไม่ค่อยดีขึ้นบางทีก็ร้องบางทีก็หัวเราะ และเรียกชื่อน้องพลอยซ้ำๆพ่อกับแม่จึงถามว่าน้องพลอยคนนี้คือใครเราจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พ่อกับแม่ฟังแม่ของเพื่อนเราที่นั่งฟังอยู่ถึงกับน้ำตาคลอแม่บอกว่า ไม่คิดเลยว่าลูกจะทำเรื่องไม่ดีขนาดนี้แล้ว แม่ก็ปล่อยโฮออกมา หลังจากนั้นพ่อของเพื่อนเราจึงนิมนต์พระมาทำพิธีเรียกขวัญ และปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากเพื่อนเรา หลังจากวันนั้นเพื่อนเราก็เริ่มดีขึ้น เริ่มคุยเริ่มกินได้บ้าง และกำลังจะบวชในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ก่อนวันบวชพวกเราก็พากันไปช่วยเตรียมงาน และได้มีโอกาสนั่งคุยกับเพื่อนเราเพื่อนเราเล่าว่า ในวันที่น้องพลอยเสียน้องพลอยเธอขาดใจคาอกของเพื่อนเราที่กำลังกอดน้องอยู่มันทำให้เพื่อนเราสะเทือนใจและเสียใจมาก และหลังจากเผาศพน้องพลอยเพื่อนเราก็เริ่มรู้สึกว่ามีคนอยู่ด้วยตลอดเวลาบางครั้ง ก็เหมือนเห็นน้องพลอยเดินอยู่ในห้องแรกๆ เพื่อนเราก็คิดว่าคงเป็นเพราะความรู้สึกผิดที่ทำไว้กับน้องพลอยจึงเกิดภาพหลอน แต่เมื่อเวลาเริ่มผ่านไปภาพหลอนกลับทวีความรุนแรงขึ้น เพื่อนเรามักได้ยินเสียงร้องไห้ของน้องพลอยในเวลากลางคืนนอบางครั้ง ก็ได้ยินเสียงหัวเราะและเสียงกระซิบข้างหูตอนนอนดึกๆมักจะมีเงาดำๆของน้องพลอยมายืนอยู่ปลายเตียง และเงานั้นจะค่อยๆเดินเข้ามาใกล้จนรู้สึกถึงลมหายใจเย็นๆของเธอเพื่อนเราถึงกับขนลุก และเหงื่อแตกพร่ำบ่นเรียกชื่อน้องพลอยขอให้ปล่อยเขาไป จนแฟนเพื่อนเรากลับจากอเมริกาอาการเพื่อนเราก็เริ่มหนักขึ้นบ้างครั้งเห็นหน้าแฟนเป็นน้องพลอยบางครั้งเห็นน้องพลอยนั่งร้องไห้ในห้องน้ำบางครั้งก็นอนร้องไห้เรียกชื่อน้องพลอยออกมาหลายครั้งจนแฟนเพื่อนเราผิดสังเกต และจับพิรุธได้จึงหว่านล้อม ถามจนเพื่อนเรายอมเล่าเรื่องทั้งหมด ให้แฟนฟังพอแฟนเพื่อนเรารู้เรื่อง จึงขอเลิกกับเพื่อนเรา เพราะรับเรื่องที่เพื่อนเรานอกใจ จนทำให้ผู้หญิงอีกคนต้องฆ่าตัวตายไม่ได้ตอนที่แฟนขอเลิกเพื่อนเราร้องไห้คุกเข่าอ้อนวอนขอโอกาสแต่ก็ไม่ได้รับโอกาสจากแฟน หลังจากนั้นเพื่อนเราก็รู้สึกว่าน้องพลอยอยู่รอบๆตัวคอยมาชวนคุยชวนเล่นหัวเราะร่าเริงบางครั้งน้องพลอยก็มานั่งร้องไห้เหมือนจะขาดใจ และตอนที่นั่งคุยกับพวกเราอยู่นี้น้องพลอยก็ยืนยิ้มอยู่ข้างหลังพวกเราพอพวกเราได้ยินแบบนั้นถึงกับไปไม่เป็นขยับเข้ามานั่งชิดติดกันโดยอัตโนมัติ นับตั้งแต่เพื่อนเราบวชจนถึงตอนนี้ก็3 ปีกว่าแล้ว พวกเราได้มีโอกาสไปหาพระท่านที่วัดอยู่บ่อยๆ ดูพระท่านแข็งแรงและผ่องใสขึ้นเยอะมาก พระท่านเล่าถึงน้องพลอยว่าช่วงที่บวชปีแรก พระท่านยังเห็นน้องพลอยมาวนเวียนอยู่บ้างแต่หลังจากที่พระท่านหมั่นอุทิศส่วนกุศลให้น้องพลอยและขอให้น้องพลอยอโหสิและไปสู่ภพภูมิที่ดีอย่าได้มีห่วง หรือกังวลอะไรอีกเลย พระท่านก็ไม่ค่อยเห็นน้องพลอยจนปีหลังๆน้องพลอยก็ไม่มาให้เห็นอีกเลย แต่พระท่านก็ยังอุทิศส่วนกุศลให้น้องพลอยทุกวัน พวกเราถามว่าท่านคิดจะสึกไหม พระท่านบอกว่ายังไม่ได้คิดเลยถึงแม้น้องพลอยจะไม่มาให้เห็นแต่ความผิดที่ท่านทำไว้กับน้องพลอยมันจะอยู่ในใจของท่านเสมอตั้งแต่น้องพลอยจากไปไม่มีวันไหนเลยที่ท่านไม่รู้สึกผิดไม่รู้ไม่เสียใจ และตอนนี้ท่านบวชมา3 ปีแล้ว ความรู้สึกนี้มันยังอยู่ภาพที่น้องพลอยขาดใจตายต่อหน้าภาพพ่อแม่น้องพลอยร้องไห้กอดศพลูกสาว มันเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน พระท่านว่าท่านคงจะไม่สึกอีกเลยตลอดชีวิต เพราะมันคงเป็นวิธีเดียวที่ท่านจะชดใช้ให้น้องพลอยได้บ้าง สเครีผี ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ